วันที่ผู้พิพากษาแฟรงคลินเพียเซียให้เอมมาลอสันมาปรากฏตัวต่อหน้าเขาเขาเชื่อว่าได้ระบุเหยื่อที่เหมาะสมแล้ว ครูสอนวรรณกรรมธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่กล้าขัดขวางเขาต่อหน้าสาธารณชนเขาตั้งใจจะใช้เธอเป็นตัวอย่างทำลายชีวิตการทำงานของเธอและปลอบประโลมความภาคภูมิใจที่บาดเจ็บของเขาอย่างไรก็ตามขณะที่เอมมายืนอยู่อย่างเงียบๆในเสื้อสเวตเตอร์สีแดงเข้มกอดบันทึกของเธอไว้แน่น ผู้พิพากษาไม่รู้ว่าเขาเพิ่งปิดผนึกชะตากรรมของตัวเองแล้ว เอมมาลอสันปัดผมสีทองเส้นหนึ่งออกจากหน้าขณะเขียน สัญลักษณ์ในวรรณกรรมสมัยใหม่ บนกระดานดำนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ของเธอมองดูอยู่ บางคนตั้งใจฟังบางคนรอคอยเวลาพักกลางวันอย่างใจร้อนเอมมาสอนที่โรงเรียนเวสต์มา10 ปีแล้ว และแม้จะมีความท้าทายในชั้นเรียนเป็นครั้งคราว เธอก็ยังชื่นชอบทุกช่วงเวลา คุณครูลอสันครับ เจเรมีเรียกจากด้านหลังห้อง ทำไมเราต้องศึกษาสัญลักษณ์ด้วยเราไม่สามารถแค่เพลิดเพลินกับเรื่องราวได้หรือ เอมมายิ้มขณะวางปากกา นั่นเป็นคำถามที่ลึกซึ้งมาก เจเรมีวรรณกรรมมีจุดประสงค์มากกว่าการบันเทิงเพียงอย่างเดียว มันสะท้อนความยุติธรรมความจริง และการดำรงอยู่ของมนุษย์ยิ่งคุณศึกษาลึกลงไปคุณก็ยิ่งเข้าใจไม่เพียงแต่เรื่องราวเท่านั้นแต่ยังรวมถึงสภาพแวดล้อมของคุณด้วย ระฆังดังขึ้นและนักเรียนก็เก็บของเอมมาสังเกตเห็นสิ่งพิมพ์ของโรงเรียนบนโต๊ะมีหัวข้อ การตัดสินใจที่ขัดแย้งของผู้พิพากษาในท้องถิ่น ส่งผลต่อการระดมทุนการศึกษา เธอทำหน้าบึ้งนึกถึงการประชุมชุมชนเมื่อเดือนที่แล้วที่เธอแสดงความคัดค้านการตัดสินใจของผู้พิพากษาแฟรงคลิน เพียที่เปลี่ยนทิศทางเงินการศึกษาไปสู่โครงการก่อสร้างเอกชน ต่อมาในวันนั้นในห้องครูไดแอนเพื่อนร่วมงานของเอมมาเค หามาหาเธอ ฉันเข้าใจว่าเธอกลายเป็นนักเคลื่อนไหวด้านประชาสังคมในการประชุมสาธารณะนั่น เอมมาส่ายหัว ฉันแค่กล่าวข้อเท็จจริง การกระทำของผู้พิพากษาเพียรได้รับอนุญาตตามกฎหมายแต่น่าสงสัยในด้านจริยธรรม ทรัพยากรเหล่านั้นถูกจัดสรรสำหรับการศึกษา เธอทำให้คนทรงอิทธิพลหลายคนไม่พอใจแน่ ไดแอนเตือน เพียรมีพันธมิตรทั่วชุมชน ฉันเป็นแค่ครูสอนวรรณกรรมมัธยมที่แสดงความเห็น เอมมาตอบขณะเก็บของ เขาจะทำอะไรได้ ฟ้องร้องฉันเพ ราสิ่งนั้นหรือ สิ่งที่ชุมชนโรงเรียนเวสต์ไม่รู้เกี่ยวกับเอมมาลอสันคือเธอสำเร็จการศึกษาด้านกฎหมายด้วยเกียรตินิยมก่อนจะค้นพบความหลงใหลในการสอน เธอไม่เคยประกอบวิชาชีพทนายความอย่างเป็นทางการหลังจากตระหนักในระหว่างการฝึกงานว่าความขัดแย้งในศาลไม่ใช่อาชีพที่เธอปรารถนา แทนที่จะเป็นเช่นนั้น เธอมุ่งความมุ่งมั่นต่อความยุติธรรมไปสู่วรรณกรรม และการพัฒนาการคิดเชิงวิพากษ์ในเยาวชน ระหว่างทางกลับบ้านในคืนนั้น เอมมานึกถึงปู่ของเธอที่เป็นแรงบันดาลใจ ทนายความเมืองเล็กๆที่ปกป้องผู้ที่ไม่มีเสีย งอเขาสอนเธอว่าการเข้าใจกฎหมายหมายถึงการปกป้องผู้ที่ไร้ที่พึ่งไม่ใช่การใช้อำนาจ หนังสือหมายเล่มเก่าๆของเขาตกแต่งชั้นหนังสือในอพาร์ตเมนต์ของเธอตอนนี้ทำหน้าที่เป็นเครื่องเตือนใจอย่างเงียบๆของเส้นทางที่ไม่ได้สำรวจ ในที่พักอันเรียบง่ายหนึ่งห้องนอนเอมมาถอดรองเท้า และเตรียมตัวสำหรับค่ำคืนที่สงบในการตรวจการบ้านของนักเรียน เครื่องรับข้อความของเธอแสดงข้อความที่กระพริบคุณลอสันครับนี่เจ้าหน้าที่ศาลเทศบาลคุณถูกเรียกให้มาปรากฏตัวเกี่ยวกับการละเมิดกฎจราจรเมื่อเดือนที่แล้วผู้พิพากษาเพียรจะควบคุมกัก หารัฐดำเนินการโปรดมาวันศุกร์นี้เวลา 9 นาฬิกาเอ็มมาขมวดคิ้วสับสนการละเมิดกฎจราจรเธอได้รับใบสั่งเล็กน้อยสำหรับการหยุดไม่สมบูรณ์3 สัปดาห์ก่อน แต่ได้จ่ายค่าปรับออนไลน์แล้วไม่น่าจะมีเหตุผลสำหรับการปรากฏตัวความรู้สึกไม่สบายใจก็เกิดขึ้นในท้องของเธอเมื่อนึกถึงสายตาเย็นชาของผู้พิพากษาที่ศาลากลางเมืองมุ่งตรงไปที่เธอขณะที่เธอพูดแปลกจัง เธอพึมพำขณะมุ่งหน้าไปที่คอมพิวเตอร์เพื่อตรวจสอบการยืนยันการชำระเงินเธอไม่รู้ว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของแผนที่คิดมาอย่างละเอียดของผู้พิพากษาเพียรสำนักงานของผู้ พิพากษาแฟรงคลินเพียรแสดงถึงอำนาจชั้นหนังสือไม้มะฮอกกานีมีตำราอันหลาดใจเรื่อระเลอในเหนือจริงค้างงอข้อความทองคำและโต๊ะใหญ่ที่ออกแบบมาเพื่อลดทอนผู้เยี่ยมเยียนเขาปรับเนคไทขณะตรวจสอบเอกสารของเอมมาลอสันรอยยิ้มลึกลับปรากฏบนใบหน้าที่เคร่งขรึมในอีกทางหนึ่งเจอรันเขาเรียกเจ้าหน้าที่ของเขาหาทุกอย่างที่มีอยู่เกี่ยวกับครูคนนี้เอมมาลอสันเจอรันพยักหน้าอย่างกระวนกระวายเขาทำงานให้ผู้พิพากษาเพียรมานานพอที่ จะรู้ว่าเมื่อไหร่ที่ชายคนนี้เล็งเป้าใครสักคนหมายเรียกสำหรับการละเมิดกฎจราจรถูกส่งตามที่คุณสั่งแล้วครับท่านผู้พิพากษา ดีเยี่ยมเพียเซินตัวไปหลังเก้าอี้สานนิ้วใต้คางเธอคิดว่าสามารถยืนต่อหน้าที่ประชุมสาธารณะและท้าทายการตัดสินใจของฉันตำแหน่งของฉันฉันเคยตัดสินอาชญากรมืออาชีพที่แสดงความเคารพมากกว่านั้น เจ้าหน้าที่กระดิกอย่างไม่สบายครับ มันเป็นแค่การประชุมชุมชนเสรีภาพในการแสดงความเห็นและอื่นๆตาของเพียสลุกโชนไม่ใช่คำพูดของเธอเจอรัน มันคือวิธีการนำเสนอของเธอ นำเสนอแบบอย่างทางกฎหมายตั้งคำถามเกี่ยวกับการตีความกฎหมาย เธอทำให้ฉันอายต่อหน้าสภาเทศบาลทั้งหมดเขาปิดแฟ้มอย่างแรงครูมัธยมคนนี้ พ่อคิดว่าตัวเองเป็นใครสิ่งที่รบกวนผู้พิพากษาเพียจริงๆไม่ใช่แค่การวิพากษ์วิจารณ์ของเอมมา แต่เป็นความแม่นยำที่เธอนำเสนอประชาชนส่วนใหญ่พูดด้วยอารมณ์ในช่วงความเห็นสาธารณะซึ่งสามารถละเลยได้ง่าย แต่เอมมาต่างออกไปมีการควบคุมอ้างถึงคำตัดสินที่เกี่ยวข้องระบุความไม่สอดคล้องในขั้นตอน มันเกือบจะเหมือนกับว่าเธอมีการฝึกฝนด้านกฎหมายสืบสวนทุกอย่างเกี่ยวกับเธอการศึกษาการทำงานก่อนหน้าสมาคมทุกอย่างเขาสั่งต่อมาในวันนั้นเจอรันกลับมาด้วยแฟ้มบางๆข้อมูลที่จะรายงานมีจำกัดครับเธอสอนภาษาอังกฤษที่เวส ตอริดมา10 ปีใช้ชีวิตอิสระเสียภาษีตรงเวลาไม่มีประวัติอาชญากรรมเขาหยุดก่อนจะเสริมเธอจบโรงเรียนกฎหมายเมื่อ15 ปีที่แล้วจบอันดับหนึ่งของชั้นเรียนด้วยแต่ไม่เคยสอบใบประกอบวิชาชีพคิ้วของเพียรยกขึ้นอย่างฉับพลันผู้สำเร็จการศึกษากฎหมาย เขาไตร่ตรองการเปิดเผยนี้แล้วยิ้มอย่างช้าๆน่าสนใจ เธอมีความรู้พอที่จะเป็นภัยคุกคามแต่ไม่เพียงพอที่จะปกป้องตัวเองในศาลอย่างถูกต้อง เขาหันไปทางหน้าต่างมองเมฆพายุที่กำลังก่อตัวเจอรันแก้ไขหมายเรียกเปลี่ยนจากการละเมิดจราจรที่แก้ไขแล้วเป็นการไม่ปรากฏ ตัวสำหรับการพิจารณาที่กำหนดไว้รวมถึงข้อหาดูหมิ่นศาลเจอรันหน้าซีดแต่ครับนั่นจะเป็นการปลอมแปลงระบบให้อำนาจตัดสินใจแก่ผู้พิพากษาด้วยเหตุผลที่ดีเจอรันเพียรขัดจังหวะถือว่านี่เป็นประสบการณ์การศึกษาสำหรับครูน้อยของเราเธอจะเผชิญกับค่าปรับที่สำคัญหรือการบริการชุมชนไม่มีอะไรรุนแรงเกินไปแค่พอที่จะสอนให้เธอจัดการกิจการของตัวเองและอาจให้บทเรียนในประวัติถาวรของเธอเกี่ยวกับการเคารพต่อตุลาการเจ้า หน้าที่ลังเลแล้วพยักหน้าอย่างไม่เต็มใจผู้พิพากษาเพียรมีความเชื่อมโยงที่มีอิทธิพล ทั่วระบบกฎหมายและชุมชนน้อยคนที่กล้าท้าทายเขาแม้เมื่อวิธีการของเขาใกล้เคียงการละเมิดจริยธรรมจำเลยส่วนใหญ่เพียงจ่ายค่าปรับที่เขากำหนดแทนที่จะต่อสู้กับระบบที่เขาควบคุมทุกด้านคืนนั้นผู้พิพากษาเพียรเข้าร่วมงานเลี้ยงอาหารค่ำกับผู้นำชุมชนที่โดดเด่นรวมถึงผู้อำนวยการสถานศึกษาระหว่างมื้อเขาแสดงความกังวลอย่างสบายๆเกี่ยวกับนักการศึกษาที่มีการเมืองที่บ่อนทำลายสถาบันชุมชนโดยเฉพาะเขากล่าวถึงขณะหมุนไวใน ความกังวลของเขาเกี่ยวกับสถานการณ์ของเอมมาลอสันพฤติกรรมเช่นนั้นเขาแนะนำเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีต่อนักเรียน ผู้อำนวยการสถานศึกษาพยักหน้าอย่างกังวลตระหนักถึงอิทธิพลของผู้พิพากษาต่อการระดมทุนของเขตผมจะสอบสวนทันทีเพียสยิ้มอย่างมีไมตรีผมแน่ใจว่าไม่มีอะไรร้ายแรงแต่นักการศึกษาควรจะมุ่งเน้นการสอนไม่ใช่วิพากษ์วิจารณ์ตุลาการคุณไม่เห็นด้วยหรือ กับดักได้ถูกวางภายในเวลาที่เอมมาลอสันปรากฏในห้องพิจารณาของเขาเธอจะเผชิญไม่เพียงแต่ข้อหาทางกฎหมายที่ปลอมแปลงแต่ยังรวมถึงแรงกดดันทางอาชีพผู้พิพากษา หาเพียรจะทำให้แน่ใจว่าเธอจะเสียใจที่เคยพูดต่อต้านเขาการประชุมคณะครูโรงเรียนเวสต์กำลังจะจบเมื่อผู้อำนวยการสตีเวนขอให้เอมมาอยู่หลังการประชุมพฤติกรรมของเขาจริงจังผิดปกติขณะที่ครูคนอื่นๆออกไปเอมมา ฉันได้รับโทรศัพท์ที่น่าตกใจจากผู้อำนวยการสถานศึกษาเมื่อวานเขาถอดแว่นตาหยิกสันจมูกเห็นได้ชัดว่าคุณมีปัญหาทางกฎหมายบ้างความสับสนของเอมมาเป็นของจริงปัญหาทางกฎหมายคุณหมายถึงใบสั่งของฉันหรือฉันจ่ายออนไลน์แล้วนั่นไม่ใช่สิ่งที่ฉันได้ยินสตีเว่นเลื่อนเอกสารข้ามโต๊ะผู้อำนวยการสถานศึกษาพูดถึงหมายเรียกสำหรับการไม่ปรากฏตัวและดูหมิ่นศาลผู้พิพากษาเพียงแสดงความกังวลโดยส่วนตัวเกี่ยวกับการมีเขาพูดอย่างไรนักการศึกษาที่ไม่เคารพสถาบันกฎหมายเอมมาจ้องมองเอกสารจิตใจของเธอวิ่งนี่ไม่สมเหตุสมผลฉันจ่ายใบสั่งทันทีฉันมีใบเสร็จฉันหวังว่านั่นจะเป็นความจริงสตีเว่นตอบน้ำเสียงของเขาบ่งบอกว่าเขาติดอยู่ตรงกลางเพราะผู้อำนวยการสถานศึกษาแนะนำว่าสิ่งนี้อาจกลายเป็นเรื่องการทบทวนสัญญาหากมันขยายต่อ หัวเอมมารู้สึกถึงความเข้าใจที่เย็นชาไหลเข้ามา สิ่งนี้เกี่ยวกับการประชุมที่ศาลากลางเมือง ใช่หรือไม่ ความเงียบของผู้อำนวยการให้คำตอบแก่เธอ ต่อมาในวันนั้นเอมมาพบประกาศศาลอย่างเป็นทางการในตู้จดหมายของเธอต่างจากการอ้างอิงอัตโนมัติที่เธอได้รับเมื่อสัปดาห์ก่อนสิ่งนี้ระบุรายละเอียดข้อหาการไม่ปรากฏตัวสำหรับการพิจารณาที่กำหนดไว้และดูหมิ่นศาลสำหรับการเพิกเฉยต่อหมายเรียกของศาลมันเรียกร้องให้เธอปรากฏตัวต่อหน้าผู้พิพากษาแฟรงคลินเพียร ใน3 วัน มือของเธอสั่นเล็กน้อยเอมมาติดต่อสำนักงานเจ้าหน้าที่ศาลขออภัยครับคุณลอสันแต่บันทึกของเราแสดงว่าคุณได้รับการแจ้งให้ปรากฏตัววันศุกร์ที่แล้วเกี่ยวกับการละเมิดจราจรของคุณ เจ้าหน้าที่ นาอธิบายอย่างใจร้อน เมื่อคุณไม่ปรากฏตัวผู้พิพากษาเพียรจึงออกหมายเรียกดูหมิ่นศาลแต่ฉันไม่เคยได้รับการแจ้งให้ปรากฏตัวที่ศาล เอมมายืนยัน ฉันจ่ายค่าปรับออนไลน์ฉันมีหมายเลขยืนยันตรงนี้ ระบบแสดงว่าการชำระเงินได้รับการประมวลผล แต่ถูกตั้งธงสำหรับการปรากฏตัวเนื่องจากให้ฉันตรวจสอบ การประมวลผลผิดปกติ เจ้าหน้าที่ตอบ คุณจะต้องจัดการสิ่งนี้โดยตรงกับผู้พิพากษา คืนนั้นเอมมาเอากล่องที่เต็มไปด้วยฝุ่นออกจากตู้เสื้อผ้า แฟ้มคดีและสมุดบันทึกกฎหมายของปู่เธอจากนั้นเธอเอาแล็ปท็อป และเริ่มค้นคว้าประวัติอาชีพของผู้พิพากษาแฟรงคลินเพียรบทความและบทความเล่าเผยรูปแบบของการตัดสินใจ ที่สนับสนุนนักพัฒนาและผลประโยชน์ทางการค้าบางอย่างอย่างสม่ำเสมอชื่อเดียวกันปรากฏซ้ำแล้วซ้ำเล่าในคดีที่เขาควบคุมน่าสังเกตที่สุดคือใน6 ปีที่เขาดำรงตำแหน่งไม่มีการร้องเรียนใดต่อเขาที่ก้าวหน้าไปเกินการยื่นครั้งแรกโทรศัพท์ของเอมมาดังเป็นไดแอนจากโรงเรียนเอมมามีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้น สตีเวนถามทุกคนเกี่ยวกับพฤติกรรมของเธอในชั้นเรียนว่าเธอพูดคุยเรื่องการเมืองกับนักเรียนหรือไม่เกิดอะไรขึ้นกรามของเอมมาตึงดูเหมือนว่าผู้ พิพากษาเพียรไม่ชอบการวิพากษ์วิจารณ์เมื่อเธอจบการโทรเอมมาสังเกตว่ามือของเธอหยุดสั่นแล้ว ความตกใจในตอนแรกถูกแทนที่ด้วยสิ่งอื่น ความชัดเจนเชิงวิเคราะห์ที่เย็นชาซึ่งเธอไม่เคยสัมผัสมาตั้งแต่สมัยเรียนกฎหมายผู้พิพากษาเพียรได้ทำผิดพลาดที่สำคัญเขาเลือกครูคนผิดมาข่มขู่สองคนสามารถเล่นเกมนี้ได้ เธอพึมพำขณะเปิดสำเนาหนังสือเล่มเก่าหุ้มหนังของปู่เรื่องจริยธรรมตุลาการและการประพฤติมิชอบเอมมานั่งไขว่ห้างบนพื้น ห้องนั่งเล่นของเธอรายล้อมด้วยกองเอกสารพิมพ์ตำราอ้างอิงแทรและแล็ปท็อปผมสีทองของเธอถูกรวบเป็นหางม้าที่ยุ่งเหยิงขณะที่เธอวงกลมรูปแบบ ในประวัติคดีของผู้พิพากษาเพียร ไม่ใช่แค่ฉันเธอพึมพำกับตัวเองเชื่อมโยงจุดเพียรมีประวัติการใช้การละเมิดเล็กน้อยเพื่อติดตามการแก้แค้นส่วนตัว3 ปีก่อนนักข่าวที่เขียนบทความวิพากษ์วิจารณ์เขาก็เผชิญกับปัญหาการตรวจสอบโดยกระทันหันปีที่แล้ว ทนายความที่ท้าทายการตัดสินใจของเขาพบว่าตัวเองต่อสู้กับการร้องเรียนอันเท็จจากสมาคมทนายรูปแบบนั้นชัดเจนแต่ละเอียด ดอนพอที่คนส่วนใหญ่เพียงจ่ายค่าปรับหรือขอโทษแทนที่จะต่อสู้เพียงสว่างไม่ให้เกินขอบเขตอย่างมากเกินไปกับคดีใดคดีหนึ่ง โทรศัพท์ของเอมมาสั่นด้วยข้อความจากไดแอน สตีเวนขอสังเกตการชั้นเรียนของเธอพรุ่งนี้บางอย่างเกี่ยวกับการทบทวนหลักสูตรกลยุทธ์การกดดันกำลังทวีความรุนแรงเอมมาเดินไปมาในอพาร์ตเมนต์ของเธอกลยุทธ์ทางกฎหมายก่อตัวขึ้นและละลายในใจของเธอการต่อสู้โดยตรงอาจปกป้องความซื่อสัตย์ของเธอแต่อาจทำให้เสียงานการยอมแพ้หมายถึงการปล่อยให้การใช้อำนาจในทางที่ผิดดำเนินต่อไปโดยไม่ถูกท้าทายสายตาของ เธอตกไปที่รูปกรอบของปู่บนชั้นหนังสือคุณปู่จะทำอย่างไร เธอถามกับภาพที่ยิ้มเอมมาเอาสมุดบันทึกเก่าของปู่ที่เต็มไปด้วยบันทึกคดีที่เขาทำงานเมื่อหลายสิบปีก่อนข่าวหนังสือพิมพ์เหลืองร่วงหล่นปู่ของเธอยืนกับกลุ่มสมาชิกชุมชนที่ประสบความสำเร็จในการท้าทายเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นที่คอร์รัปเธอไม่ต่อสู้กับอำนาจด้วยอำนาจเธอจำได้ว่าเขาเคยพูดเธอต่อสู้ด้วยการเตรียมตัวและความจริงคืนนั้นเอมมาโทรศัพท์3สายที่สำคัญสายแรกเป็นไปหาเพื่อนร่วมชั้นเรียนกฎหมายเก่าที่ตอนนี้ทำงานที่สมาคมทนายแห่งรัฐสายที่2เป็นไปหา อดีตนักเรียนที่กลายเป็นนักข่าวสืบสวนสอบสวนสายที่3เป็นไปยังศาลทิ้งข้อความว่าเธอจะแทนตัวเองในการพิจารณา เช้าวันถัดไปเอมมาสอนชั้นเรียนของเธอด้วยสมาธิที่ไม่หวั่นไหวแม้ว่าผู้อำนวยการสตีเวนจะสังเกตจากด้านหลังห้อง เธอสังเกตเขาจดบันทึกเมื่อเธอพูดคุยเรื่องการพูดความจริงต่อผู้มีอำนาจในอย่าฆ่านกเยาวราชหลังเลิกเรียนสตีเวนเข้ามาหาโต๊ะของเธอเอมมาเกี่ยวกับสถานการณ์ศาลนี้บางทีคุณควรจะขอโทษผู้พิพากษาเพีย ซะสิ่งเหล่านี้สามารถขยายตัวโดยไม่จำเป็นเอมมายิ้มอย่างสุภาพฉันขอบคุณความกังวลของคุณแต่ฉันเชื่อในการเป็นแบบอย่างความซื่อสัตย์ให้กับ นักเรียนของเราบางครั้งการยืนหยัดในสิ่งที่ถูกต้องหมายถึงการเผชิญสถานการณ์ที่ไม่สบายใจเมื่อสตีเวนจากไป เอมมาใส่เครื่องบันทึกเสียงดิจิทัลเล็กๆลงในกระเป๋าถือและทบทวนบันทึกของเธอเป็นครั้งที่ร้อยผู้พิพากษาเพียรคิดว่าเขากำลังวางกับดักให้ครูที่ไม่มีความรู้ซึ่งเกินขอบเขตแทนที่จะเป็นเช่นนั้น เขากำลังจะเผชิญหน้ากับคนที่เข้าใจกฎหมายได้ดีกว่าที่เขาคิดและมีอะไรจะเสียน้อยมาก2 วันต่อมาผ่านไปในความพร่ามัวของการเตรียมตัวเอมมาใช้วันหยุดส่วนบุคคลจากโรงเรียนอ้างว่าเธอต้องปรึกษาทนายซึ่งใน ไม่ได้เป็นเท็จทั้งหมดแม้ว่าเธอจะเป็นทั้งลูกความและที่ปรึกษาในสถานการณ์นี้ ที่ห้องสมุดกฎหมายเคาน์ตี้เอมมาหมกมุ่นกับแบบอย่างของการประพฤติตุลาการและกฎขั้นตอนบรรณารักษ์สูงอายุคุณนายฟินรับรู้ถึงสมาธิของเธอได้สักพักแล้วที่ไม่ได้เห็นใครค้นคว้าอย่างละเอียดขนาดนี้เธอสังเกต ช่วยเอมมาหาปริมาตรเฉพาะเรื่องขั้นตอนการดูหมิ่นศาลคนส่วนใหญ่พอใจกับ Google ในปัจจุบันเอมมายิ้มคุณปู่ฉันเคยพูดเสมอว่าการค้นคว้ากฎหมายที่แท้จริงทำในหนังสือจริงๆไม่ใช่ในเครื่องมือค้นหาคุณนายฟินสำรวจเธอด้วยความอยากรู้คุณ ไม่ได้เป็นทนายความที่ปฏิบัติงานใช่หรือไม่ ฉันรู้จักทนายท้องถิ่นส่วนใหญ่ ไม่ครับแค่ครูที่มีการฝึกฝนด้านกฎหมาย เอมมาตอบ และสถานการณ์ที่ต้องการความใส่ใจในรายละเอียด ต่อมาที่สำนักงานบันทึกสาธารณะของศาลเอมมาขอบอกคำการพิจารณาการดูหมิ่นศาลก่อนหน้าของผู้พิพากษาเพียรเจ้าหน้าที่ดูประหลาดใจกับความเฉพาะเจาะจงของคำร้องขอของเธอ เหล่านี้เป็นคำร้องขอที่ผิดปกติสำหรับคนที่แทนตัวเอง เจ้าหน้าที่ความเห็นมองไปที่กองบันทึกการพิจารณา เอมมาพยักหน้า ฉันเชื่อในความละเอียดรอบคอบ กลับที่บ้านเอมมาสร้างเส้นเวลาทอ มีละเอียด ใบสั่งจราจรเดิมการจ่ายเงินออนไลน์ของเธอพร้อมหมายเลขยืนยันวันที่ของการแจ้งเตือนที่คาดการณ์ซึ่งเธอไม่เคยได้รับ และการประชุมศาลากลางที่เธอวิพากษ์วิจารณ์การตัดสินใจของผู้พิพากษาการเชื่อมโยงเป็นสถานการณ์แต่มีการแนะนำโทรศัพท์ของเธอดังเป็นมากเฉินอดีตนักเรียนของเธอที่ตอนนี้ทำงานที่หนังสือพิมพ์ท้องถิ่น คุณครูลอสันครับ ผมได้ทำการค้นคว้าบางอย่างตามที่คุณขอแล้ว ผู้พิพากษาเพียรมีรูปแบบที่น่าสนใจกับข้อหาการดูหมิ่นศาลมันเพิ่มขึ้น 400% ตั้งแต่เขาขึ้นมาดำรงตำแหน่งส่วนใหญ่ ต่อคนที่ขัดขวางเขาต่อหน้าสาธารณะ ไม่มีอะไรใหญ่ พอที่จะทำให้เกิดการเฝ้าระวังแต่ผิดปกติแน่นอน คุณสามารถให้ชื่อคนอื่นที่เขาเล็งเป้าได้หรือไม่ เอ็มมาถาม ผมรวบรวมรายการไว้แล้ว ผมจะส่งให้คุณทางอีเมล ตอนนี้แต่คุณครูลอสันโปรดระวังเพียรมีความเชื่อมโยงจริงจังกับฝ่ายบริหารเคาน์ตี้และครึ่งหนึ่งของคณะกรรมการโรงเรียน หลังจากวางสาย เอ็มมาทบทวนกลยุทธ์คดีของเธออีกครั้งข้อกล่าวหา โดยตรงของการประพฤติมิชอบทางตุลาการจะ พถูกยกออกไปโดยไม่มีหลักฐานที่เป็นรูปธรรมแทนที่จะเป็นเช่นนั้น เธอจะเน้นที่ข้อผิดพลาด ด้านขั้นตอนในคดีของเธอเองสร้างรูปแบบเฉพาะเมื่อจำเป็นคืนนั้น เอมมาเลือกเครื่องแต่งกายของเธอสำหรับศาลอย่างระมัดระวัง เสื้อสเวตเตอร์สีแดงเข้มเรียบง่ายบนกางเกงสีดำมืออาชีพ แต่สงบไม่มีชุดสูทแสดงอำนาจที่อาจส่งสัญญาณการฝึกฝน ด้านกฎหมายของเธอองค์ประกอบแห่งความประหลาดใจยังคงเป็นประโยชน์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเธอ เธอฝึกข้อโต้แย้งของเธอต่อหน้ากระจกห้องน้ำ ใส่ใจที่จะโจมตีน้ำเสียงที่ถูกต้อง นับถือแต่มั่นคงมีความรู้แต่ไม่เปิด เผยด้านกฎหมายในภาษาของเธอผู้พิพากษาเพียรจะคาดหวังครูที่กังวลที่ถูกข่มขู่โดยห้องศาลและศัพท์เทคนิคทางกฎหมาย เอ็มมาใส่กระเป๋าหนังเก่าของปู่ด้วยหลักฐานที่จัดระเบียบอย่างละเอียด การยืนยันการจ่ายเงินใบสั่งกฎขั้นตอนและคดีที่เกี่ยวข้องระหว่างบล็อกกฎหมาย2อันเธอใส่ซองผนึกที่บรรจุข้อมูลที่เธอหวังว่าจะไม่จำเป็นแต่ได้เตรียมไว้แล้ว อาวุธที่ดีที่สุดในห้องศาลปู่ของเธอเคยพูด คือการเตรียมตัวมากกว่าที่ทุกคนคิดว่าคุณควรจะเป็น เมื่อเธอจะไปนอนในที่สุด เอมมารู้สึกสงบอย่างแปลกพรุ่งนี้จะไม่เพียงแต่เป็นกะ หาระปกป้องตนเองจากข้อกล่าวหาที่ปลอมแปลงมันจะเป็นเรื่องของการยืนขึ้นต่อต้าน การใช้อำนาจ ในทางที่ผิด อย่างที่วรรณกรรมที่เธอสอนนักเรียนมักแสดงให้เห็นชนะหรือแพ้เธอจะเผชิญหน้ากับผู้พิพากษาเพียรตามเงื่อนไขของเธอเองไม่ใช่ของเขาศาลเทศบาลคึกด้วยกิจกรรมตอนเช้าทนายที่รีบร้อนกวาดเอกสารเจ้าหน้าที่เรียกชื่อจำเลยที่กังวลรอให้ชะตากรรมของพวกเขาถูกตัดสินเอ็มมานั่งเงียบๆในแถวหลังสังเกตการจัดการคดีอื่นๆของผู้พิพากษา หาเพียรก่อนของเธอรูปแบบของเขาสอดคล้องกันหยาบคายกับจำเลยเชื่อฟังอัยการใจร้อนกับคำอธิบายเขาตัดสินอย่าง รวดเร็วไม่ค่อยอ้างถึงกฎหมายจริงสิ่งที่กังวลเอมามากที่สุดคือความถี่ที่เขาขัดจังหวะบุคคลที่แทนตัวเองก่อนที่พวกเขาจะสามารถสมบูรณ์ข้อโต้แย้งของพวกเขาเอมาสังเกตเจรันเจ้าหน้าที่ที่เธอได้พูดคุยทางโทรศัพท์หลีกเลี่ยงการสบตากับจำเลยเขาดูไม่สบายใจโดยเฉพาะเมื่อผู้พิพากษาออกการตัดสินที่รุนแรงโดยเฉพาะหมายเลขคดี 47B ลอสันเอมมาการไม่ปรากฏตัวและการดูหมิ่นศาลเจรันเรียกในที่สุดเอมมาเข้าใกล้โต๊ะจำเลยรู้สึกถึงสายตาที่มองเธอขณะที่เธอวางกระเป๋าของปู่ผู้พิพากษาเพียรแทบไม่ยกสายตา หาจากแฟ้มของเขาสีหน้าของเขาเป็นของไม่สนใจที่ฝึกฝนคุณลอสันเขาเริ่มต้นน้ำเสียงของเขาถือดีคุณถูกกล่าวหาว่าไม่ปรากฏตัวต่อการพิจารณาศาลที่กำหนดเกี่ยวกับการละเมิดจราจร TR 202345892 และการดูหมิ่นศาลต่อเนื่องสำหรับการเพิกเฉยต่อหมายเรียกศาลคุณสารภาพอย่างไรไม่รับผิดท่านผู้พิพากษาเอมมาตอบเสียงของเธอมั่นคงฉันเชื่อว่ามีความเข้าใจผิดที่ฉันอยากจะชี้แจงคิ้วของเพียรยกขึ้นเล็กน้อย ข้อเท็จจริงดูค่อนข้างชัดเจน คุณลอสันคุณได้รับการแจ้งให้ปรากฏตัววันที่ 15 ตุลาคมเกี่ยวกับการอ้างของคุณเมื่อ คุณไม่ปรากฏตัวศาลนี้จึงออกหมายเรียกดูหมิ่นศาลซึ่งนำเรามาถึงวันนี้ ถ้าได้ท่านผู้พิพากษาเอมมาเริ่มต้นฉันไม่เคยได้รับการแจ้งให้ปรากฏตัววันที่ 15 ตุลาคมฉันได้รับใบสั่งจราจรวันที่ 1 ตุลาคมซึ่งฉันจ่ายออนไลน์วันที่ 3 ตุลาคมฉันมีใบเสร็จยืนยันตรงนี้เธอเลื่อนการพิมพ์ยืนยันให้เจ้าหน้าที่ผู้ส่งต่อให้ผู้พิพากษาเพียรเหลือบมองด้วยความดูหมิ่นการจ่ายเงินไม่ได้แก้ตัวสำหรับการปรากฏตัวที่ต้องการคุณลอสันใบสั่งระบุชัดเจนว่าต้องมีวันที่ศาล ด้วยความเคารพท่านผู้พิพากษามันไม่ได้ระบุเอมมาตอบนำใบสั่งเดิมออกมาคุณจะเห็นว่าไม่มีวันที่ศาลระบุที่ไหน ในแบบฟอร์มและพอท่านการจ่ายเงินออนไลน์แสดงว่าเรื่องได้รับการแก้ไขจากการจ่ายเงินแสงแห่งความรำคาญผ่านใบหน้าของผู้พิพากษาคุณลอสันบางทีในชั้นเรียนภาษาอังกฤษของคุณคุณคุ้นเคยกับการมีคำสุดท้าย ในห้องศาลของฉันฉันกำหนดสิ่งที่ถือเป็นการแจ้งเตือนที่เหมาะสม และการตอบสนองที่เหมาะสม ความถือตัวในน้ำเสียงของเขาเห็นได้ชัดสำหรับทุกคนที่อยู่ที่นั่นทนายหลายคนแลกสายตากันฉันเข้าใจท่านผู้พิพากษาเอมมาตอบอย่างสงบอย่างไรก็ตามฉันเชื่อว่ากระบวนการขั้นตอนต้องการการแจ้งเตือนที่แท้จริงก่อนที่จะพบว่ามีการดูหมิ่นศาล ศาลสามารถอาจผลิตสำเนาการแจ้งเตือนการปรากฏตัวที่ฉันควรจะได้รับหรือไม่กรามของเพียรตึงแทบจะแสดงออกไม่ได้นี่ไม่เป็นไปตามที่เขาวางแผนไว้ครูเรียบง่ายควรจะถูกข่มขู่ขอโทษง่ายที่จะปฏิเสธ ดำเนินการด้วยความระมัดระวังคุณลอสันเขาเตือนการท้าทายขั้นตอนของศาลนี้เพียงทำให้การดูหมิ่นศาลของคุณแย่ลงผู้พิพากษาเพียรเอนตัวไปข้างหน้าความอั ดทนของเขาเห็นได้ชัดว่าบางลงห้องศาลกลายเป็นเงียบผิดปกติทนายคนอื่นๆ หยุดการสนทนาเพื่อดูการแลกเปลี่ยนคุณลอสันให้ฉันชัดเจนเพียรพูดเสียงของเขาแบกน้ำหนักทั้งหมดของอำนาจเขาบันทึกของศาลนี้แสดงว่าการแจ้งเตือนที่เหมาะสมถูกส่งความล้มเหลวของคุณในการรับไม่ถือเป็นการป้องกันเอมมายังคงสงบฉันเข้าใจท่านผู้พิพากษาเป็นไปได้หรือไม่ที่จะเห็นหลักฐานการส่งมอบสำหรับการแจ้งเตือนนี้ตาของผู้พิพากษาหีบคุณเจรันโปรดให้บันทึกการแจ้งเตือนมาตรฐานแก่คุณลอสันเจ้าหน้าที่ค้นหาอย่างกังวลในแฟ้มก่อนจะนำแบบ บอมออกมาเอมมาตรวจสอบอย่างระมัดระวัง ท่านผู้พิพากษาแบบฟอร์มนี้มีวันที่ 10 ตุลาคมแต่ไม่ได้ลงนามโดยเจ้าพนักงานส่งหมาย หรือมีใบเสร็จจดหมายลงทะเบียนไม่มีหลักฐานว่าสิ่งนี้เคยถูกส่งจริงๆกล้ามเนื้อกระตุกในกรามของเพียรคุณลอสันคุณแนะนำว่าเจ้าหน้าที่ศาลปลอมแปลงบันทึกหรือไม่เลย ท่านผู้พิพากษาฉันเพียงสังเกตว่าข้อกำหนดขั้นตอนสำหรับการส่งมอบไม่ได้รับการจัดทำเอกสารตามกฎ 7.3 ของศาลเทศบาลซึ่งต้องการหลักฐานการส่งมอบจริงสำหรับการดำเนินการดูหมิ่นศาลการแสดงออกของผู้พิพากษามืดลงผู้สังเกตหลายคนใน แกลเลอรี่เคลื่อนไหวอย่างไม่สบายคุณลอสันการวิเคราะห์ทางกฎหมายแบบสมัครเล่นของคุณทดสอบความอดทนของฉันคุณมีพิสยุดอย่างกระทันหันรู้สึกว่าเขากำลังถูกล่อให้เผยตัวตนที่แท้จริงของเขาเอ็มมารอน้ำเสียงของเธอนุ่มนวลแต่มั่นคงฉันขอโทษหากดูเหมือนฉันท้าทายศาลท่านผู้พิพากษาฉันแค่พยายามเข้าใจข้อกล่าวหาต่อฉัน ถ้าศาลสามารถแสดงหลักฐานที่เหมาะสมของการส่งมอบฉันแน่นอนจะยอมรับความผิดของฉันเพียสตระหนักว่า เขากำลังถูกโอบล้อมอย่างฉลาดเธอไม่ได้ขัดขวางอำนาจของเขาโดยตรงเธอเพียงขอให้เขาปฏิบัติตามกฎเกณฑ์เดียวกันที่เขาคาดหวังจากคนอื่น ทั้งห้องศาลรอคอย คุณเจรันเขาหันไปหาเจ้าหน้าที่ของเขาตรวจสอบแฟ้มอีกครั้งสำหรับหลักฐานการส่งมอบที่เหมาะสม เจรันค้นหาอย่างไร้วัตถุประสงค์หน้าซีดลงฉันไม่มีใบเสร็จไปรษณีย์ท่านผู้พิพากษาและไม่มีการลงนามเจ้าพนักงานส่งหมายความเงียบยาวในห้องศาลเอมารอปล่อยให้น้ำหนักของความจริงจมลงท่านผู้พิพากษาเธอพูดในที่สุดหากไม่มีหลักฐานการส่งมอบที่เหมาะสม ฉันขอย้ายให้ยกเลิกข้อหาดูหมิ่นศาลการดำเนินการขั้นตอนที่เหมาะสม ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องเทคนิค มันปกป้องสิทธิของพลเมืองทุกคนต่อการแจ้งเตือนทอ นี่เหมาะสมและกระบวนการที่เป็นธรรมใบหน้าของเพียรเปลี่ยนเป็นสีม่วงแดงคุณลอสันคุณกำลังทดสอบศาลนี้อย่างอันตรายนี่ไม่ใช่เวลาสำหรับบทเรียนกฎหมายจากครูโรงเรียนมัธยมด้วยความเคารพท่านผู้พิพากษาเอมมาตอบฉันไม่ได้สอน ฉันแค่ขอให้ศาลนี้เป็นไปตามมาตรฐานเดียวกันที่ศาลถือพลเมืองอื่นๆผู้พิพากษาเพียรรู้ว่าเขาติดอยู่ เขาสามารถยกเลิกข้อหาดูหมิ่นศาลและดูอ่อนแอหรือเขาสามารถกดดันและเสี่ยงต่อการเปิดเผยการกระทำของเขามากยิ่งขึ้นการพิจารณาจะหยุดชั่วคราวสำหรับการทบทวน เขาประกาศตีค้อนอย่างแรงเมื่อห้อง ศาลว่างลงเอมมาเก็บเอกสารของเธออย่างเงียบๆเธอสังเกตทนายหลายคนให้สายตาที่เคารพหนึ่งในนั้นแม้กระทั่งพยักหน้าเล็กน้อยในการอนุมัติเจอรันเข้าหาเธอดูไม่สบายใจมากคุณลอสันฉันแค่อยากจะบอกว่า คุณทำได้ดีในนั้นสิ่งต่างๆไม่ได้จัดการเสมอไปอย่างที่ควรจะเป็นที่นี่เอมมาสำรวจเขาคุณเจรันถ้าคุณเคยเห็นสิ่งที่ผิด มีหน่วยงานที่คุณสามารถติดต่อได้ใครๆก็สมควรได้รับความยุติธรรม ที่แท้จริงแม้ในศาลเล็กๆเช่นนี้เขาพยักหน้าอย่างช้าๆฉันจะคิดเรื่องนั้นเมื่อเอมมาออกจากศาลเธอรู้สึกถึงเปลี่ยนแปลงภายในตัวเธอครั้งแรกในหลายปีเธอรู้สึกเชื่อมต่อกับความหลงใหลเดิมของเธอสำหรับความยุติธรรมการต่อสู้ไม่ใช่เพียงเกี่ยวกับการปกป้องตัวเธอเอง มันเกี่ยวกับการยืนหยัดเพื่อหลักการที่ปู่ของเธอสอนเธอ โทรศัพท์ของเธอดังเป็นข้อความจากมาร์คฉันได้ยินเรื่องในศาลแล้วคนพูดถึงว่าครูให้ผู้พิพากษาเพียใส่ที่เหมาะสมคุณต้องการที่จะไปใน record กับสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆหรือไม่เอมาพิมพ์กลับให้ฉันดูว่าการพิจารณาจบอย่างไรก่อนแต่ใช่ถ้าช่วยป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นกับคนอื่นเราควรจะบอกเรื่องราวนี้เย็นวันนั้นขณะที่เอมมาตรวจการบ้านในอพาร์ตเมนต์เงียบๆของเธอ เธอนึกถึงหน้าของผู้พิพากษาเพียรเมื่อเขารู้ว่าเขาไม่สามารถข่มขู่เธอได้ สำหรับครั้งแรกในการโต้เถียงของพวกเขาเขาดูเล็กรูปภาพของปู่ของเธอยิ้มจากชั้นหนังสือและเอมมารู้สึกว่าเขาจะภูมิใจความจริงและความยุติธรรมลูกสาวเธอจำได้ว่าเขาเคยพูด นั่นคือสิ่งเดียวที่สามารถชนะทรราชได้ในที่สุดเมื่อเธอเตรียมตัวสำหรับคืนและการพิจารณาที่จะมา ถึงเอมมารู้ว่าไม่ว่าผู้พิพากษาเพียรจะตัดสินใจอย่างไรเธอได้ทำสิ่งที่ถูกต้องแล้วบางครั้งนั่นก็เพียงพอแล้ว และบางครั้งมันเพียงพอที่จะเปลี่ยนทุกอย่าง